วันนี้นะครับอยู่กับช่อง ZenZee Channel นะครับและวันนี้จีนะครับก็จะพาทุกคนนะครับ มาเล่นเกมปากัวนะครับ เย่นะครับวันนี้นะครับเรามีพ่อหนึ่งมาเล่นด้วยนะครับ
ครับ ปากัวคืออะไรอะลูก
ปากัวมันถึงการกระโดดแบบนี้ครับ
กระโดดไงอะ
แบบจิ๊บแล้วเราอย่างเช่นตรงนี้มันอย่างเช่นตรงนี้เป็นบล็อกใช่ไหมพ่อหนึ่ง
เออ
ส่งตรงนี้เป็นลาวานะพ่อหนึ่ง
อือฮะ
ตรงตรงนั้นเป็นบล็อกเราก็ต้องกระโดดแบบนี้พอห้ามตกลาวาเงี้ย
อ๋อผ่านด่านอะไรเงี้ยเหรอ
พ่อก็อาจจะคุ้นเคยกับตำรวจหัวไซเรนมาบ้างแล้วนะ
เอ้าอันนั้นตายประจำเลยตัวนั้นน่ะโดดไม่ออกโดดโดดไม่ผ่านสักทีใช่ป่ะ
ใช่พ่อรู้ไหมนี่คืออะไร
เอาแค่ตัวนั้นเหรอ
พ่อดูนะ
แต่ประสบการณ์พ่อเยอะแล้วล่ะจริง
ใช่ มาเลย
ไม่ได้กินพ่อหรอก
พ่อมาเป็นมือเปล่าได้นะพ่อทำมาเป็นมือเปล่าตรงนี้ได้นะ
ตรงไหนอะคลิกตรงไหนอะ
ที่ข้างล่างอะพอที่มันเป็นช่องว่างๆอะ
อ๋อเนี่ยมือเปล่าวะ
ใช่พ่อปะ
อ๋อโอเคโอเค
save อันนี้เขาบอกว่าอะไร
นี่มือเหรอเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยนะ
ใช่มันคือมือ
โอ้ย
เชื่อถือเถอะ
โอเคเชื่อก็เชื่อ
ยิง ยิง เอ่อยิงยื่นสูงเท่า ไหร่ทิวทัศน์ก็จะยิ่งสวยงามบินขึ้นไปดู
เหรอ
พ่อไปตรงนี้พ่อ
ตรงไหนอะ
ตรงนี้พ่อ
เดี๋ยวใจเย็นนี่
กดกระโดดค้างกดกระโดดค้าง
เอ้าไปไหนแล้วเนี่ย
กดกระโดดค้างก็ดึง
ฮะ
กดกระโดดค้างที่บล็อกกันเมื่อกี้
อ่ามาแล้วเนี่ย
หน้าตาเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันกดไปมั่วเนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยเอาลงมันลงแล้วมันลงแล้ว
พ่อต้องกดค้างเรื่อยๆ
มันลงทำไมมาถึงลงอ่ะ เอาตายเลย
พ่อต้องกดค้างนะ
เมื่อกี้มันขึ้นไปแล้วอ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ยซีอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตาย
เอาเหรอ
พ่อกดกระโดดค้างกระโดดค้างตามหลังพ่ออยู่อะ
โดดค้างแล้ว
พ่อลองมองลงมาข้างล่างสิ
ฮะ
อยู่อยู่หลังพ่อ
ไม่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 มองพ่อโกนสูง
พ่อหนึ่งแล้วเราก็เสร็จตรงนี้เลย
ขอขอไปดูหน่อยได้ปะ
อันนี้คืออะไร
ถ้าชีวิตจริงพ่อไม่เอาหรอกเนี่ยพ่อกลัวความสูงเดี๋ยวขอมองหน่อยแอบมองหน่อยเห็นไหมเนี่ยดูพ่อหน่อยสิ
นะ
ขอดูหน่อย
พ่ออย่าเพิ่ง save
อะไรอ่ะ
พ่อมา save ก่อนตรงนี้มา save ก่อน
เออ save save เออ save ก่อนพ่อลืมพ่อลืมพ่อลืม
วินี่อะไรอ่ะ
จะเดินถอยหลังอีกแล้วจะเดินถอยหลังอีกแล้วจะเดินถอยหลังอีกแล้ว มันเป็นที่มือถือป่ะเนี่ย สงสัยต้องถ่ายถอย iPhone สิบห้า
ต้องเป็นที่แอนิเมชัน น่าจะเป็นที่อันนั้นของพ่อ
ซีบอกแม่นี่พ่อเนี่ยเล่นเกมไม่ถนัดเลยถอย iPhone สิบห้าให้พ่อหน่อย
เอ๊ะหา เอฟ โฟร์ สิบห้าให้พ่อหน่อย
<laughs>
พ่ออันนี้เราต้องเดินลงไปปะ
ไหนอ่ะเดินตรงไหนอ่ะอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้เย็น
ให้เอาพิสูจน์ ให้พ่อไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยได้รอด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 
เฮ้ยโอ้ยคือตัวถอย
พ่อต้องมาตรงกลางมาตรงกลาง
โอ้ยตกใจหมดเลย ต้องโดดไหมเนี่ยเดินไปเฉยได้ไหมต้องเดินเดินไปเฉยได้ปะต้องโดดไหมเนี่ย
เดี๋ยวหนู
ต้องโดดไหม
เออ ทำไงดี
ไม่ อะไรอ่ะ
โอ้ยยากเหลือเกิน
มันต้องมันต้องลงไปพอดีกับตัวนั้นเหรอ ลงไป save เลยเหรอ
เฮ้ มันต้องโดดลงไป save
อ๋อ
พ่อ อันนี้เราต้องรู้ว่ามันทำไงพ่อ
อืม ไหนไงอ่ะ
เราต้องกดคลิกค้างแบบนี้
คลิกไหนดูก่อนคลิกตรงไหน
คลิกแบบคลิกไปที่หน้าจอไปที่ประตูคลิกแบบนี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ว่าประตูไหนมันใช่
อืม แป๊บหนึ่งเนี่ยอันนี้มันโอ้มันมันอันนี้มันตกล่องแน่เลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แล้วอืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูพ่อก่อนรอกันก่อนดิ
โอ้ย มันเราไม่ได้เพราะว่า มันเป็นเกมเปิดประตูเฮ้ยพ่อ
เอ้าทำไมถอยหลังอีกแล้วอ่ะ
อย่าตามหนูมา
เอาไม่ตามเหรอ
ทำตามไปไปทางนี้พ่อกดไปเรื่อยๆเลย
เนี่ยเหรอ
ใช่เลย
เดินมาว่าอ๋อนี่รู้แล้วแล้วเปิดประตูไปเรื่อยๆใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
แบบนี้
อ๋อ
ต้องกดแบบนี้เดินอย่างนี้ จากนั้นก็เดินแล้วก็จากนั้นก็เปิดประตูแบบ
เขาเข้าไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่เปิดแบบนี้แล้วก็
อ๋อบอกประตูให้มันไอ้นี่นะ
แล้วจากแล้วจากนั้นก็เดินแล้วก็เปิดแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เปิดประตูแบบนี้เลย
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเอาเราปล่อยทิ้งพ่อไว้อย่างงี้พ่อก็ตายดิไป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 แล้วโอ้ยไปเดินตามพ่อมาวะเนี่ย
แบบนึงหนูพ่ออยู่นิ่งๆก่อนพ่อหนึ่ง
อ้าว
หนูอยู่นี่
ไหนอะ
ข้างๆพ่อ
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างพ่ออะไร ปุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วไปยังอันหนึ่งสองสามลุยนะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมแล้ววิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกัน โอ้อันนี้เอ้ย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 
หนูวิ่งเร็ว
เอ้าจะวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าเนี่ย
หนูกินเนื้อไก่ตูตูหนูกินนกตูตูมา
อ๋อต้องกินเนื้อไก่ด้วยเหรอ
มันมันเป็นเนื้อตูตูมันจะ
มันเสียเวลาดิเดี๋ยวกินมัวแต่กินอยู่เนี่ย
พ่อกดไป
เฮ้ย save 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 แล้วเข้าแล้ว save กด save เลย กดผิด กดอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อ่า save แล้วโอ้ใจหายหมดเลย ในพวกพวกนี้เนี่ยคลิกที่สี่เหลี่ยมดูโฆ โฆษณาปืนใหญ่เหรอ
พ่ออย่านะพ่ออย่านะ
อ๋อโอเคเขามี
โปรดยืนบนพรมสีม่วง
อ่ะผมผมสีสีม่วง
ว้าย จริงๆแล้วพ่ออย่าลงมา
พ่อพ่อ พ่อพ่อตามไหม
ไม่ต้อง มันมีกล่อง
เหรอ
เอาไปแค่สองนั้นก็พอ เขาจริงๆเขาหลอกเราเขาไม่ได้ลงไปหรอกเขาให้ปีนแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆพ่อตามหนูขึ้นมา
เหรอ อ่าไอ้ไอ้เชือกเนี่ยนะเถาวัลย์เนี่ยนะ
ใช่ถาวันพ่อตามหนูขึ้นมา
แป๊บหนึ่งนะ ใช้สมาธิแป๊บหนึ่ง
ตามหนูขึ้นมาตามหนูขึ้นมา
พอพอเล็งเอ๊ะทำไมมันมันไม่ค่อยไปตรงตามใจเลยอะเนี่ย
ตามหนูขึ้นมาเลยกดกระโดดค้าง
อ๋อ
มันก็เหมือนบันไดปกตินี่แหละ
โว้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  ไม่ไปอ่ะ มันมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย
อุ้ยทุกคนจะบอกว่ามันยากมากเลยนะ
โอ้ยทุกคนมันสูงอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
มันสูงอ่ะโอ้ยแต่พ่อพ่อพ่อหนึ่งฝึกฝนมาเป็นเวลา หลายครั้งแล้ว
อะไร
เอาหลบสิหลบสิหลบก่อนฮึดเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเออเอาเฮ้ยติดเอ้ยเอ้ยมันไม่ขึ้นเอาหล่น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 เฮ้ยหล่นตายเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ พ่อหนึ่ง
เมื่อกี้จะขึ้นสุดแล้วอ่ะ
พ่อหนึ่ง
อะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นมา
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งของไปอะไรไปให้พ่อ
เอามาส่งมา โยนใช้โยนเลยเหรอ
เอ้ยลงมาแล้ว
อ๋อโยนไปแล้วเหรอ
นั่นไง
ไหนอ่ะ
กินสิ
ไอตัวนี้กินแล้วดีดีขึ้นเนอะบินได้เลยปะ
กินแล้วมันจะทำให้พ่อตัว ขึ้น
ตัวเล็กแล้วมันดียังไงอ่ะ
ดีนะ
ฮะ
ดีนะ
ดียังไงอ่ะ
ดี รู้แค่ว่ามันดี
เนี่ย
อืม ว้าย
ดียังไงตัวสักกระปิดนึงเนี่ย
หนึ่ง
ไง
ตามหนูขึ้นมานะพ่อกินเนื้อไก่อันนี้ก่อนพ่อกินเนื้อไก่อันนี้
เอาไป เนื้อเนื้อไก่อันนี้เหรอ
ใช่
เอากินละ
กดกินเลยแต่ว่ามันมันจะทำให้พ่อขึ้นมาไวขึ้นกว่าเดิม
จริงดิ แล้วไม่บอกพ่อจะกินตั้งนานน่ะ
กดกินกดขึ้นมาเลย
เฮ้ยดูดิเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยกดเฉยๆมันมาเลยไม่ได้กดกระโดดเลยอะ ถ้ากดกระโดดมันจะไวขึ้นใช่ป่ะ
กดกระโดดมันจะเป็นเหมือนการกระโดด
มันไม่เห็นเหมือนกันเลยมันก็วิ่งขึ้นเฉยๆเนี่ยพอดูพ่อดิ
พ่อรู้ไหมจริงๆแล้ว
ดูพ่อดิดูพ่อดิ มันค่อยๆกระดึบกระดึบมาเนี่ย
พ่อตัวกระเปียกนึงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
พอดูพอดูหนู
เฮ้ยเจ๋งนะโอ้โดดลงโดดลงมาทำไมเราโอ้ยลงเงี้ยโอ้ มันถอยเดินถอยหลังอีกแล้วอ่ะ
ด่าน ด่านนี้พ่อจะรอดไหมเนี่ย
ไอ้เอาใหม่สิ
ไอเอไอขนมเข่งเนี่ยมันดีนะ
มันคืออะไรขนมเข่ง มีด้วยเหรอขนมเข่งอ่ะ
เข่ง
เข่งเออโอ้ตายขนมเข่งพ่องงหมดเลยเนี่ยวัยรุ่นยุคเก้าศูนย์งงนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาแล้ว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 
อืม
มาแล้วมาแล้ว นิดเดียวหล่นอีกแล้วโอ้
เฮ้ยเราเข้ารูด้วยนะ
หล่นเข้ารูอะไรอีกอะ
จริงๆก็เดินปกติแบบนี้ก็ได้นะ
เออ
แต่หนูชอบกระโดดมากกว่า เพราะถ้ากดกระโดด มันก็สามารถขึ้นไปได้เหมือนกัน
มันจะเร็วกว่านะแล้วโดดขึ้นถึงปุ๊บกระโดดเลยไง
กระโดดจะไวกว่า
เพราะว่ามือถือพ่อไม่ดีแน่เลย ใช่ปะ
จริง
โดดดิฮึบฮึบอ่ามาถึงแล้วเนี่ย
กด save มา save เลยไอตัวปัญหาเนี่ย
เรียบก่อน เรียบร้อยอ้าวทางไหนต่อแล้วทำไมเอ้ยทำไมพ่อทำไมพ่อมุมมุมมุมมัน
พ่อกินขนมเค็ง
มุมมันสูงขึ้นอ่ะสิ
ไม่รู้ไหนไหนไหน
ไม่เอามุมเล็กกว่านี้
นี่ไงมุมสูงนะ
กดตรงไหน
กินขนมเข่ง
อ๋อกินขนมเข่งแล้วมุมมันจะเปลี่ยนเหรอ
เข้ามาตรงนี้
ขนมเข่ง
ไม่เอามุมมันใหญ่ไปเนี่ย
พ่อหนึ่ง
ไปแล้วเหรอไปแล้ว
เข้ามากดกระโดดข้างด้วยว้าว
อ้าวสรุปจะให้ไปไหมเนี่ย
โอ้หนูตกโลกตาย
อันนี้เรามัน เราต้องให้ไปไหมยังไง
ต้องกินขนมเข่งอะชื่ออ่านยากเหลือเกิน
ขนมเข่งขนมเข่ง
เข่ง
ขนมเข่ง
เข่ง
ต้องมีการซิกแซกด้วย
เดินแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
พ่อกดกระโดดแนะนำให้กดกระโดดแต่ระวังออกนอกกำแพง
ทำไมพ่อมันเดินไปทางเดียวกันเอ้านั่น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 
มันมีเถาวัลย์พ่อเห็นไหมเถาวัลย์มันจะทำให้ตัวเราหนืด
อ๋อเอาเมื่อกี้แสดงว่าพ่อก็ดีแล้วที่โตตะกปิดนึงอ่ะ
ใช่ตัวกระปิดหนึ่งดีแล้ว แต่จริงๆแล้วมันก็ได้หนึ่งช่องเลยนะเถาวัลย์เนี่ย
อืมขอโทษด้วยจริง
หนูออกมาแล้ว
ไฮ
เฮ้ย
มันยากมากเลยนะ
ตัวเราเล็กจัง ฮัทคอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อไปลังไปดูดู
ไหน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 
พ่อกำลังกระดึบกระดึบเนี่ยพ่อปีนยาวๆพ่อปีนข้างบน
เอามาเอาดิเอามา โอ้ย
ดูดูดูด้วยดูด้วยดูด้วย
กุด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 
นี่ผมพ่อไปแบบไอเนี่ยไออะไรนี่
ไอปีนป่ายสไปเดอร์แมน
ไอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไปแบบไอ้นี่ไอไอศูนย์ศูนย์เจ็ดอะ
ตุ๊ดตุ๊ด
รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
ไอศูนย์ศูนย์เจ็ดไง
พ่อตามมา
รู้จักศูนย์ศูนย์เจ็ดเปล่า
ไม่รู้จักอะไรก็ไม่รู้
เอาหนังศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักเขาไม่เคยดูอ่ะ
เหรอไม่ทันอีก
พ่ออันนี้พ่อห้ามโดน
รู้จักแต่บิตาบีนเหรอ
พ่อดู
อะไรจ้ะ
พ่อ พ่อต้องลงไปข้างล่าง พ่อมาดูพ่อมาดู พ่อมาดูนี่ก่อน
ทำไมมุมมันใหญ่ขึ้นน่ะพ่ออยากได้มุมเล็กกว่านี้
มันจะดูเล็กที่สุดแล้วนะ ฮัลโหล น้องเบบี
ทำไมอะ
เป็นเบบีแล้วได้ พ่อ พ่อ
อะไรอ่ะ
ตกดูตกดูตก พ่อหนึ่งเห็นน้ำสีฟ้าข้างล่างไหมพ่อมาดูตรงนี้พ่อกดย่องก่อน
แป๊บหนึ่งนะ
พ่อพ่อเห็น
กดต้องกดต้องต้องกดย่องเหรอ
ใช่กดย่องมาตรงนี้
เฮ้ยเอ้า
พ่อเห็นน้ำสีฟ้าตรงนี้ไหมพ่อกดย่องยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พ่อดู
เฮ้ยพ่อกลัวความสูงเดี๋ยวออกไปเลยว้าย
พ่อแล้วเราต้องตกลงไปห้ามโดนสีแดงเราต้องลงไปที่น้ำ
เอาไม่ยากนะ
ต้องกระโดด
กระโดดลงไปโดนสีแดงนะ
ใช่
จะไปยากอะไรเราก็จะ
โดนสีโดนสีฟ้าโดนน้ำบัวสีพ่อสีฟ้าข้างล่างไง
เอาก็ไปโดดทำไมตรงที่มีสีแดงเยอะก็โดดตรงไม่สีแดงไม่ได้เหรอ
ข้างล่างอ่ะ ไม่ได้ไม่งั้นเราจะตาย
เอาแล้วครับพ่อโดนนะ ไหนสีอยู่ไหน
อยู่นี่ข้างล่าง
เงยหน้าขึ้นมาดูพ่อก่อนดูวีรกรรมของพ่อ
แป๊บนึงจมน้ำ โอเคขึ้นไปมองแล้ว
ขึ้นยังอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
พอแล้วบอกนะ
พร้อมได้
ไออันนี้ไอลาวดอฟสองรอบป่ะ
ฮะ
เอาพูดถึงลาวดอฟงงอีก เอานะลงกันนะ
ลงมาเลย ลงเถอะขอร้องล่ะ
มันมีหลายรูรูไหนเนี่ย
เอา
รูไหนก็ได้ใช่ไหมรู้แล้วนะ
ไม่ต้องเอารูไม่ต้องเข้ารู
เอาไม่ต้องเข้ารูเหรอ
ไม่ต้องเข้ารู
ปึ๊ดโดดไปเลยแล้วกันเรียบร้อยแล้วไหมนี่
เอา
ชนว่ะ
ไม่มีความจริงทางเลย
ไข่แตกหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย โอ้โห อือหือ แล้วไงต่อ
แล้วเรานั้นก็ต้องไปตรงนี้
ตรงไหนอะ
มันจะมีช่องหนึ่งที่ไม่ถูกกัน
เดี๋ยวพ่อ save ก่อนดีฝ่าพ่อ save ก่อน ที save จัง
เสร็จแล้ว พ่อ
อ่ะ
มันจะมีบล็อกหนึ่งที่แบบเราสามารถตกลงไปได้พ่อเราต้องไปดูทีละช่อง
อ้าวงั้นทีนำไปก่อนเลยสี่ช่อง
เอา
<laughs>
ทำไมอ่ะ
อ้าว เอาเอาเลือกแล้วพ่อเดินไหนอ่ะ
พ่อเดินช่องไหนก็ได้ที่รู้ว่ามันไม่ตก
อ้าวมันไม่มีหรอกช่องที่ไม่ตกอ่ะพ่อเชื่อเถอะ
เดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่ง ดูนิ่งๆก่อน ดูรู้สึกว่า
คือว่าอะไร โหมันด่านยากจังอะ
เฮ้ยช่องที่สองถูกแล้ว
เหรอ
ช่องที่สองถูก
กระดึบกระดึบกระดึบเอานะไปแล้วนะ
ไปเลยเดี๋ยว
วิ่งเลยนะวิ่งอู้เลยนะ
เฮ้ยช่องนี้
ช่องที่สองไง
กดกินเนื้อไก่ตูตูด้วย
กินเนื้อไก่ด้วยมันจะไวนะ
มันจะไวขึ้นเดินไปเลยเดินไปเรื่อยๆแบบนี้
อ่ะไปแล้วนะไปแล้วเอานะ
เดินไปเลย ไม่เห็นพ่อลงไปดีกว่า
ไม่พ่อก้มหน้าอย่างเดียวพ่อไม่กลัวพ่อกลัวอ้าวล่วงล่วงเลย ทำไงทีนี้
ช่วยไม่ได้
ตายเลยทีนี้ เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องเดินย่องไม่ได้เหรอเดินย่องได้ปะ
เดินย่องไม่ได้เราต้องเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยพอ อืมเงยหน้าขึ้นไป
มือไม่ตรงเลยตอนนี้ อีกเนี่ยมันมันเป็นที่มือถือไงเนี่ย เฮึบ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 กระโดดอึบอึบอึบ เอา
ตก
โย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 
พ่อโดดมันทำไมเนี่ย
เดินถอยหลังเฉยเลยว่ะ ยากจริงๆนะ
ดูไม่น่ายากนะ
เหรอ บอกแล้วไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย บูบู
ดูดูดูไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยหนูลืม save ข้างบนหรือเปล่า
ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดี
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
พ่อขึ้นมาให้หน่อย
ไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่หนูขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อยตก <laughs> ถึงยัง
ถึงแล้ว
โอ้ยยอดไกลเกินโอ้ยไกลมากเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า หนูไม่ได้ save หรอ เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ save หนูลืม
โอ้ทำไมมันไปได้อะไปไวจังอะ
ใคร
นั่นดิ ไหนอะ
รอหนูหน่อย
เดี๋ยวพ่อไปชะเง้อดูเอ้ยไม่ใช่ชะเง้อเขาเรียกไงชะเง้อชะเง้อ มาเร็วๆดิ
เร็ว มันมันไปไวได้แค่เนี้ย
ผมยากเอาเรื่องกันนะเนี่ย
ตึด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  มันจะไปทีละสองอันนะทุกคน
สมัยพ่อตอนพ่อเล่นพ่อเล่นคอนท่าลูกรู้จักปะ
พ่อพ่อ อันนี้คืออะไรต้องไปเลยนะ
ฮะ ซีรู้จักคอนท่าปะลูก เงียบ
อันนี้ยากนะ
ไม่กระตุกที่หูเลย ซีรู้จักคอนท่าปะ
ไม่รู้จัก
เอาที่มันโดดโดดแล้วก็ปืนยิงตืดๆไง
ไม่เคยเห็น
สมัยพ่อเล่นน่ะ โหไม่มีหรอกเกมแบบเนี้ย
ว้าย ว้าย
มาริโอเงี้ยรู้จักปะ
ไม่รู้จักรู้จัก
เฮ้ยจริงดิ โอ้สมัยพ่อก่อนใส่แผ่นดิสเลยนะคอมพิวเตอร์ เกมอยู่ในแผ่นดิส รู้จักแผ่นดิสไหมเนี่ย
ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ขอบใจมากเลยไม่รู้จักแผ่นดิส
โอ้ยหนูมากดอะไรสักอย่าง
โอ้สมัยพ่อต้องเสียบแผ่นดิสเล่นน่ะ
โอ้ยหนูมากดอะไรอ่ะ
ยังไงถึงยังเนี่ยให้พ่อไปตามตรงไหนเนี่ย
เอ้าหนูมาเกิดข้างล่าง ทำไงให้หนูเตะตาย หนูจะหนูจะตายยังไงดี
เอาโดดดิ
หนูจะทำยังไงให้มันตายอ่ะ
สรุปไอ้ไอ้นี่พ่อต้องเดินไปเลยป่ะพ่อพ่อวิ่งไปเลยป่ะ
จะทำยังไงให้ตัวเองตายอ่ะ
จมน้ำดิ
มันไม่มีน้ำ
วิ่งชนอะไรได้ป่ะ
ทุกทุกคนสิอันนั้นไม่เจอ
อะไรอ่ะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ให้พ่อลงตกไปช่วยไหม
หนูขึ้นไม่ได้อ่ะ มันจะฆ่าตัวเองยังไง
นี่ถ้าพ่อลงไปด้วยมันเป็นไอ้นี่เลยนะ
โอ้ยถ้าพ่อตก
ถ้าพ่อตกนี่ถือว่าลงไปช่วยเป็นภาระเลยนะ
พ่อตกมาพ่อก็ตายแต่หนูไม่ตายเพราะหนูมาเกิดข้างล่างอ่ะ หนูจะทำไงให้ตัวเองเลื่อนรถดี
อ้าว ทำไมพ่ออยู่นี่แล้วอ่ะ พ่ออยู่ที่เดิมอ่ะ
ไหน ใช่ไง พ่อไม่มีทักษะ
มา
สะ
เจอทักษะพ่อเองวิ่งเองมา
อุ้
ลบเลย ตกกี่ทีก็ได้ไม่ใช่เหรอมันต้องมีจุดกระโดดแหละลูกเงี้ย
ย ของหนูมันจะออกไปยังไงอ่ะ
เชื่อพ่อดิ โอ้โหเฮ้ย
ต้องไปสุดนู่นเลย
กระดึบกระดึบกระดึบดูก่อนกระดึบกระดึบ ไหนอะตกไปตรงไหนอะ กระดึบกระดึบ
หน้าแมปอยู่ไหน เดินไปหน้าแมปดิ
เอา
โอ้ยเราผ่านมาไกลจริง
ไปแล้วโอ้โห
พ่อ
อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนกันว่ะ พอลงมาข้างล่างเฉยเลย
โอ้ยเอาดูไปผิดฝั่ง
ซีพ่อลงมาแบบซีเลยอ่ะ
จำไหม
แต่มัน อยู่ทุ่งทุ่งหญ้า
สวรรค์หน้า
สวรรค์หน้าเลยนะเนี่ยไม่มีทิศทางเลย ซีอยู่ไหน พ่อลงมาช่วยแล้ว ซีอยู่ไหนพ่อลงมาช่วยแล้ว
เย้ ขึ้นมาแล้ว
ซีขึ้นมาแล้วเหรอ แล้วก็บอกช้าไปพ่อลงมาแล้วเนี่ยอยู่ข้างล่างที่ซีลงเมื่อกี้
ตายยัง
ยังไม่ตายสิทำไงตายแล้วทีนี้
เฮ้ย
ไก่กินได้เยอะๆไหมกินในท้องแตก
กินให้ท้องแตก
<laughs> ยังไงอ่ะ
ไก่กินให้ท้องแตกเลยเหรอ
เนี่ยพ่ออยู่ทุ่งหญ้า อะไรนี่ทุ่งหญ้าอะไรนะ ทุ่งหญ้าอะไร เมื่อกี้
สวรรค์หน้า
สวรรค์หน้าพี่พ่ออยู่ทุ่งกลางทุ่งหญ้าเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่เจออะไรเลยเนี่ย
แต่มันไม่ได้
ซีก็ตกมาไม่ตายเหมือนกันใช่ปะตกมาตายปะ
ไม่ตาย เราจะผ่านแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยผ่าน
เหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
พ่อไปจะหาตรงนั้น
ไหนตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างล่างนะ ไว้
อ๋อ
ตุย
ก็วิ่งอีกหน่อยก็ถึงแล้วนี่ใช่ป่ะ เดี๋ยวพ่อพ่อเล็งก่อน อ๋อนี่เสามันอยู่ตรงนี้เองโธ่เจอแล้วเจอแล้วนี่พ่อเจอแล้วนี่ วิ่งไปตรงนู้น
ข้อหนึ่ง ลงไม่ได้
เจอแล้วพ่อเจอแล้ว รอแป๊บนึง กินไก่แล้วมันก็ยังวิ่งช้าอยู่เลยอ่ะต้องกินอะไรทีนี้
แล้วหนูแล้วหนูจะไปยังไงอีกต่อไปไง โอ้ยไม่นานเลย พ่อต้องอันนั้นน่ะเดินไปแถวๆฝั่งหนู
อ้าวเดินกลับที่เหรอเนี่ย
พ่อ เดินไปเลย
พ่อต้องไปที่ใต้เหรอที่ใต้เหรอ
ไปเถอะ
ที่ใต้อะไรที่เหนือเนี่ยเขามีทิศอยู่เนี่ยตรงแมปเนี่ย
ไม่รู้
ไหนซีอยู่ตรงทิศไหนอะอ๋อ
หนูตายตลอดเลย จริงๆอะพ่ออยู่ข้างล่างอะดีแล้วนะ
อ้าวเหรอ
มันมันมันก็เป็นความจริง
โอ้โหเดินเที่ยวทุ่งหญ้าเลยคนนี้นักเรียนนะ ไม่รู้ไปไหนเลยนักเรียน เฮ้ยมันมีแมปดูนี่เนี่ยซีให้พ่อเดินไปทิศไหนไม่รู้นะมันไม่มีของอะไรเลย พ่อต้องเดินกลับเนี่ย
ทำไมสิไปไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเจอเจอเจอปุ่มเขียวเจอปุ่มเขียวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้เขียวแน่เลย
เอื้อ ขอกินนะ
เจอแล้วนี่ไง พ่อมาแล้วมาเจอแล้วอ้าวพ่อเจอซีแล้วนี่ไง
โอ๊ย ไหนอะ
เอ้ยซีลงมาแล้วนี่
อยู่ข้างล่าง ข้างล่างเหรอ
พ่อค้าแลกเปลี่ยนของขวัญ
โอ้ยจริงๆเลย
นี่พ่อเจอแล้วนี่
เฮ้ยหนูกำลังกลับไป
ไอ้สีแดงๆเนี่ย
ทางนู้น ตก เออ หนูจะกลับไปหาพ่อ
พ่อเจอแล้วเนี่ยลงมาเหรอโดดลงมาเหรอ
มันโดดไม่ได้ หนูจะกลับไปตรงบันไดตรงนั้นแล้วค่อยๆค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไป เพราะมันจะได้รับ damage น้อยกว่า ข้อหนึ่งอยู่ข้างล่างอ่ะดีแล้ว
อ่ะอยู่ข้างล่างนะ
จุดชนะมันอยู่ข้างล่าง
เอาจริงดิ
จริง
มันไปชนะมันยังไงอ่ะ
แต่พ่ออย่าเพิ่งชนะนะอย่าพ่ออย่าเพิ่งชนะ
เอาแสดงว่าพ่อต้องเดินไปทางทิศนั้นสิ พ่อก็จะเจอของดีดิ ใช่ป่ะ
คงใช่
พ่อเดินไปก่อนเลยนะนำหน้าไปเลยนะ
อย่าเพิ่ง เพิ่งไปสิ
นี่ไปทางทิศเหนือเนี่ยพ่อดูแมปเนี่ย
เฮ้ยทำไมอะไรอ่ะ
ฮะ
ใครฆ่า
ตกมาตายเองหรือเปล่า
เนี่ยมันมีคนฆ่า มีฆ่าใช่ไหมพ่อค้าอะไรสักอย่าง มีความสุขมาก
เจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย
เฮ้ย พ่ออยู่ไหนอะ
นี่พ่อมาเมืองกะโหลกเนี่ยพ่อลงมาแล้วเนี่ย มันมีเมืองกะโหลกอยู่เนี่ย เฮ้ยจุดดำๆมันเป็นเมืองกะโหลกเนี่ย
ว้ายทำไมสิขึ้นไม่ได้เนี่ย
พ่อจะไปถึงเส้นชัยแล้วนะ
อย่าพึ่ง ไม่รอลูกเลยพ่อไม่ดี เฮ้ย เส้นชัยผิดทางละ จุดเริ่มต้นทำไม
เอาละจริงไหมเนี่ย โอ้
ความจริง ความจริง เป็นความจริง โอ๊ย
โอ้จุดเริ่มต้นเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ ทางนั้นเลย
อ้าว
โอ้โหผ่านยากมากพ่อไปเอาดาวเลยปะ
ไหนดาวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ดาวมาอีกทางอยู่ข้างหลังพ่อ
อ้าวต้องกลับมาอีกเหรอ
ต้องกลับไปอีก
โอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย ตาลายหมดแล้วเนี่ย
จะชนะแล้วพ่อเด็ก
ฮะ
เจอ
ชนะหรือยังเนี่ย
ใกล้หนูใกล้แล้วหนูใกล้แล้ว โอ้โห อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อืม
ชนะแล้ว
ชนะเหรอ
อีกนิดเดียว ไอ้ด่านเมื่อกี้ยากมาก ไปทางนี้อาจจะง่ายกว่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยเออ ทำไมถึงตาย
เออ
ลงตรงกลางเหอะง่ายกว่า
ตรงไหนเนี่ย
พ่ออยู่ไหน
เนี่ยพ่อเดินไปเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ย
พ่อเดินไปเหรอ
ตรงไหนอะเสร็จซีเสร็จยังไง
พ่อเดินไปทางนั้นแหละถูกแล้ว
เขาบอกว่าเมื่อกี้บอกเดินไปอีกห้าพันเก้า
เฮ้ยเฮ้ย จุ๊บ
ซีถึงไหนแล้วเนี่ย
ในที่สุด
ถึงไหนแล้วซีถึงไหนแล้ว เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง ชนะ
เย้ดูเกดาสำเร็จ
ผ่านแล้วเป็นไงวันนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
เดี๋ยวภารกิจเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
กระดิ่งในการใจซีด้วยนะครับบ๊ายบาย